มึงครับพี่น้อง มาพี่น้องบัด พร้อมแล้ว ไม้นี่ก็ แต่เสามันก็ไม่ค่อยเห็นปลาเด่นพี่น้องส่วนมากมันจะเป็น สายๆครับพบ เที่ยงกับติด บ่ายโมงห้างเทียน นั่งตั้งแต่ สามโมงเช้า บ่ายสองมันก็ ได้ยิงก็มีพี่น้อง ห้างเทียก็พอพอ เมื่อนั้นก็นั่งตั้งแต่สามโมงจน หอดบ่ายสองโมงค่อยได้สัตว์ นั่งอยู่ฟังทั้งหมดพี่น้อง โอ้เห็นเนาะ แต่ว่าฟังคน ปลามันมีปลาแม่ครับอยู่นี่ปลาโดก็มี ปลาโดมือนั้นบด บ่ได้ยิงเพราะว่าเห็นปลานี่ บ่ยิงคักเนี่ย ยานบ่ได้ยิงปลานี่หรือบ่ยิงปลาโดพี่น้องขึ้นสามเทียมันปลาโด เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ส่วนไอ้ลูกดอกเนี่ยที่ เอฟ ซี ถามมากอะ สี่สิบเซนเลยครับนี่ สี่มิล เฮ็ดเองครับ ลูกดอก ลูกสี่มิลพี่น้องเหล็กดิบเหล็กไล่เฮานี่แหละ ยางกับ แปดสิบปิกหูเหล็ก อันนี้ ของช่างสันครับยาง แปดสิบปิก รูเล็ก สีม่วง ส่วนเชือกก็ ร้อยห้าสิบปอนด์ครับเชือก ก็หาซื้อตามท้องตลาดเท่านั้นครับ จักยี่ห้อยังบ่ลืมแล้ว โดนหรอ หมูก่อกลมๆหน่อยพี่น้อง ก่อที่คล้ายๆ แผ่นดินครับ ก่อหมูนั่นแหละ บ่ได้เรียกยี่ห้อ ดึกเลย <laughs> เดี๋ยวลุ้นเบิ้งกันครับพี่น้อง อีโตบ่มือนี่ ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาคอ ปลาคู่ ปลาช่อนปลาช่อน อ๋อ โอ้โลกลัวเด้อนี่พี่น้อง โอ้นั่งจุดสวยพี่น้อง บริษัทครับ สวยเติบพี่น้อง เอา อ่ะเต็มแรงมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอเอาไปเมียนข้างล่างก่อนพี่น้อง ถุงปุ๋ยอยู่ข้างล่าง ไปเดี๋ยวไปเมียนไปข้างล่างก่อน ลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ถือ ส่วน หลังมาหาสอดออก รอห่าง <laughs> ฟาดขนาดเล่งหลอดนี้เก็บสิขามเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิขังไว้ ใส่ถุงปุ๋ย ขังไว้ เทน้ำไว้นี่แล้วพี่น้อง มัดปากเทน้ำ พันไอก็มาแล้วเสียงห้องมาถามอยู่อยู่ฟังนะบุญ ถือบ่พระ <laughs> เดี๋ยวหาแนวมัดปากขังไว้นี่แล้วพี่น้อง ใต้ห่มนี่นะ เดี๋ยวไปพอกันทึกๆเลยครับ มาพี่น้อง มาลุ้นตัวพี่น้อง โอ้ ปากคอนี่ ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้อง นั่งตั้งแต่เจ็ดโมงบัดได้ยิ่งยิ่งจุดสี่ห้าโมงเลยพี่น้อง จนสวยกับ แต่ละตะเวนพูดละตะเวนจนได้เอาห่ม มาบังไว้แล้วพุ่น <laughs> สี่ห้าโมงเลยพี่น้อง แต่หนึ่งโมงเนาะ มันจะเห็นตัวเดียวนี่ เห็นแล้วก็ได้ซัดเลย พันไอ้ก็หยุดฟังทั้งหมด เอินมาถามอยู่หัน เดี๋ยวมันหลุดต่อพี่น้องมันสิมีโตอีกว่าบ่ บ่ได้ลงนะ ว่าน่าจะแตกหน้าไม้ไหม โดนครับต้องใช้เวลาครับไม้นี่ นั่งเป็นมือก็ว่าได้ ปลาก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วบ่ดินจักอย่าง ใส่ถุงปุ๋ยแล้ว อยู่ใต้หมองนั่งนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามมึงต่อพี่น้องบาดนี้มันสิห่างกันประมาณจักโมง จะสิเห็นตัวหรือสิบ่เห็น คันบ่เห็นก็ หนีเห็นตัว ติดตามมึงครับ ไปพี่น้อง ลงมาแล้วเรียบร้อยครับ ปืดปลาตากแดด เพราะมันตายเลยพี่น้องเลยเสียงดิ้นอยู่สองเสีย โอ้ยังอยู่ <laughs> แดดเผามันตัวครั้ง แล้วก็แดดถือตรงปุ๋ย เขาห้องเดียว ปลากระจิ ประมาณโลกลัวเลยนะพี่น้อง คอ ปลาผักบุ้งเหี่ยวมามัด เอาผักบุ้งเหี่ยวมามัดพี่น้อง เหนียวดีดี เพราะว่าช่วงเขาเหี่ยวเนาะ นี่พี่น้อง โลกลัวอยู่เด้อ เออ ถือหลัง เตรียมเดียวโหโล ปลา นวลจันทร์ก็บ่เห็น ปลาไอ อีสบก็บ่เห็นอีกพี่น้องมีตัวเดียวเท่านั้นบ่ ไม้ปลาอีสบครับ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาสำเนียงครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังบอกไหม ขนของกลับบ้านก่อน นี่รถอยู่ทึ่ง ไปเข้าบ้าน